สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วนะฮะวันนี้ทุกคนควรจะได้ดูคลิปคุยเรื่องอุลตร้าแมนเบลซ่าสักทีนะหลังจากที่ไม่ได้คุยกัน <laughs> เรียกว่าตอนแรกอาจจะคุยเป็นอาทิตย์ละตอนแหละนะครับผมแต่ว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องหน้าที่การงานที่ยังไม่ค่อยจะว่าง 2 ดูไป 3 ตอนรู้สึกว่า จุดที่น่าคุยมันมีไม่กี่อย่างเองนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันนำเสนอแบบเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงซึ่งก็คงเป็นคลิปหน้านะครับผม หลังจากที่เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่เข้าไปในวันนี้นะที่ถ่ายนะที่จะลงเนี่ย นะฮะเรียกได้ว่าโอ้ ต้องคุยเรื่องนี้ก่อนต้องมาอันนี้ก่อนต้องมาหยุดที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม กับอุลตร้าแมนไกอาครบรอบ 25 ปีเปิดเผยร่างใหม่ขึ้นมาในชื่ออุลตร้าแมนไกอา Super Supreme Version นะฮะก็โอ้โหเปิดตัวมาทีแรกนี่เรียกได้ว่า มาถึงเลิกงานมากลับบ้านอาบน้ำเปิดคอมดูเฟซไปตามปกติเลื่อนๆมาเจอภาพนี้ ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก่อนที่เจอเบลซ่าเนี่ยมี fan art ลักษณะนี้มาเยอะ สมัยตั้งแต่ชื่อเกซ่าชื่อนู่นนี่นั่นมาแบบ โอ้แล้ว fan art มาเยอะว่าเป็น new gen ไกอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะฮะหรือช่วงเบซ่ามาก็ยังมี fan art ลักษณะนี้อยู่ นะครับผมก็เลยไม่ได้อะไร สักพักตั้งสติได้ มาดูคนที่ลง ซูบูรายาโปรดักชั่น เดี๋ยว ใคร สักพักเริ่มมาดูลวดแล้วลวดลายดีๆท่าทาง ดู Color Timer อากูไกเฮ้ยอะไรเงี้ยคืออย่างนี้เลย reaction คือแบบนี้เลย นะครับผมสักพักไปดูเห็นข้อมูลอุลตร้าแมนไกอา Super Supreme Version พอเห็นชื่อปั๊บดูข้อมูลโอ้ เท่านั้นแหละคือแบบเฮ้ย เรียกได้ว่าคือ stun คือทุกอย่างมันอึ้งๆเรื่องดีไซน์ตอนแรกยังดูแปลกๆด้วยว่ามันอะไรนี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้น นะฮะหลังจากที่ตั้งสติได้ก็อ๋อเหมือนเดิมเลยเหมือนสมัยอากูล Supreme Version เลยก็คือ เป็นการเซอร์ไพรส์ใน live show ประจำปีของเขาที่มีทุกปีหรือปีนึงก็มีหลายครั้ง นะฮะปีนี้นี่คือแบบเซอร์ไพรส์หนักเลยนะครับผมก็เป็นการเปิดตัวร่างใหม่ร่างนี้ออกมานะซึ่งร่างนี้ตามข้อมูลเลยคือมันคือการรวมร่างกันระหว่างอุลตร้าแมนไกอากับอากูลในร่าง Supreme นะเลยเกิดมาเป็นไกอา Super Supreme Version นี้ นะครับผมซึ่งก็ หลังจากที่เห็นว่าอ๋อมันรวมร่างกันคือ มันมีหลายครั้งที่มีการพูดถึงไกอาอากูลน่ะในช่วงที่เป็นฉลองครบรอบ25ปีหรือก่อนหน้านี้สักพักนึงอ่ะหลายคนจะพูดบ่อยมากว่าเอ๊ะสองคนนี้มันจะรวมร่างกันไหมอะไรไงซึ่ง เอาจริงผมก็ยังไม่ซื้อไอเดียนี้ตอนนู้นนะเพราะมันดูไม่ขลัง เมื่อยอดมนุษย์รวมร่างยุคนี้มันก็เยอะแล้ว นะฮะ อะไรเงี้ยจนมาถึงตอนนี้เขาฉลาดนำเสนอและลืมไปมันมีการนำเสนอแบบนี้อยู่แต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยโอเคกับการนำเสนอแบบนี้ไงนะคือ มันเป็นการรวมร่างลักษณะก็คือเหมือนกับเมบิอุส รวมร่างกับฮิคาริ คือเป็นการรวมร่างแบบไม่ใช่ว่ารวมร่างเสร็จจะเป็นตัวใหม่ แต่ว่าพระเอกจะได้เป็นฟอร์มใหม่มาแทน นะฮะ ก็มันน่าจะเริ่มตั้งแต่อุลตร้าแมนเมบิอุสแหละมั้งที่แบบรวมร่างกับฮิคาริแล้วกลายเป็นฟินิกซ์เบลฟอ่ะ ทรงนั้นอันนี้ก็กลายเป็นไกอา Super Supreme แทน นะแต่ไม่เรียกว่าเป็นการรวมร่างเหมือนกันซึ่งลักษณะนี้ก็มีเยอะในยุคปัจจุบัน นะซึ่งก็ถ้ามันมาแบบนี้ก็โอเค นะครับผมโอเคเลยนะดีกว่าผมว่ามันดีกว่าการรวมร่างแล้วเป็นตัวใหม่ละเดี๋ยวมันก็จะมีคนตั้งคำถามว่ามันเก่งแค่ไหนเก่งกว่า Legend ไหมเก่งกว่านู่นนี่นั่นคือโอเคนำเสนอแบบนี้โอเคจบ ดีมาก นะฮะแต่จากที่ส่วนตัวไม่ค่อยโอเคการนำเสนอแบบนี้ตรงไหน ตรงที่ มันไม่แฟร์ <laughs> คือผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับ เรียกไงเอาตั้งแต่เด็กๆกันแล้วกันคือเด็กๆคือผมไม่ค่อยชอบการ์ตูนหรือหนังที่แบบพระเอกเด่นคนเดียวมีร่างใหม่คนเดียวที่เหลือก็เป็นเหมือนแบบเป็นแค่ตัว support อะไรเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว หรือการรวมร่างแล้วดันเป็นฟอร์มใหม่พระเอกคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ในกรณีเนี้ย อ่ะผมโอเค เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้ามันจะเป็นตัวใหม่แล้วต้องมานั่งเปรียบเทียบนั่งตั้งคำถามโอเคมัน ก็จะไม่โอเคสักกว่า นะฮะนอกจากนำเสนอฉลาดแล้วดีไซน์ก็แน่นอนน่าจะมาจากแฟนไม่ใช่ fan art ดิเป็น ดีไซน์เดิมๆที่อยู่ใน art design ของทีมงานเขาอะนะผมจำชื่อไม่ได้ นะครับผมแต่ art design เขามีเยอะมากนี่ก็เป็นหนึ่งในที่เขาดึงมานะก็ถ้าหาภาพได้ก็จะมาให้ดูแต่ว่านะเท่าที่เห็นมันมีแค่หัว นะฮะ ซึ่งแว็บแรกที่เห็นตอนเห็นภาพเนี้ย มันรู้สึกแปลกๆเว้ย ดีไซน์ช่วงลำตัวมันแปลกๆคือ ใบหน้านี่คือเท่ใบหน้านี่คือเรียกว่า กินขาด ถ้าหยาบหน่อยก็แดกขาด <laughs> คือต้องใช้คำนี้เลยเพราะมันสุดจริง นะแต่ว่าจนมาถึงณเวลาเนี้ยณเวลาที่อัดเนี่ยโอเคทุกอย่างกับมันแล้วเท่มากทุกอย่างคือลงตัวคือแบบคือชอบมากเลยอะนะฮะดีไซน์ลวดลายแล้วก็มีความลำเอียงนิดนึงแต่มันก็พระรองอ่ะก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว นะฮะคือสีแดงลักษณะคือตอนแรกก็ว่าทำไมสีแดงมันเด่นจังวะมันจะหนักไปที่ไกอาไปหรือเปล่าอ่ะโอเคตอนแรกมันก็เอาเป็นไกอามันก็ไกอาร่างใหม่อ่ะแต่พอหันหลังว่าอ๋อ สีฟ้ามาอยู่นี่นี่เอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โอเคโอเคตอนนี้คือชอบและชอบมากร่างนี้คือที่สุดยิ่งมุมมองหันข้างนี่ยิ่งคือแบบ โอ้ สุดใบหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงใบหน้านี่คือเท่แต่แรกเห็น นะฮะก็สมกับเป็นตำนานที่ยังมีความขลังและความดีงามอยู่ชอบมากนี่คือความเจ๋งที่ ตอนนี้มันเป็นโจทย์ยากที่ว่า พวก TDG หรือพวกยุคเก่าๆมันมีความขลังอยู่แล้วเขาจะนำเสนอยังไงให้มันแบบยังมีความขลังและความดีอยู่สมัยอากูลซูพรีมตอนนั้นหลายคนก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบไหลนะเพราะไม่ใช่เกาะอะไรเกาะอกอะ อองอากูลภาพจำเกาะอกมันจะเป็นสีดำใช่ไหมพอได้แสงไกอามามันเลยเป็นสีแดง นะบางคนก็ไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมว่าเฮ้ยแบบนี้มันแฟร์แล้วมันโอเคสุดแล้วก็ไม่ได้พลังจากไกอามานี่แล้วก็มีแถบสีแดงมาเฉยๆ นะฮะบางคนก็บอกว่ามันย้อมหรืออะไรซึ่งก็นั่นแหละมันคือความขลังไงมันเปลี่ยนแปลงเยอะไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เปลี่ยนแปลงเยอะก็อาจจะดูไม่ขลังแล้วยิ่งยุคนี้ดีไซน์มันยิ่งแบบ บทจะไม่เท่ก็ไม่เท่บทจะเท่ก็เท่โคตรๆมันเลยเดายาก นะแต่พอมาเป็นร่างรวมดีไซน์ใหม่ยุคนี้ตามแบบนี้คือแบบสุดยอดตีโจทย์แตกสุดๆนะฮะเท่เลยตอนนี้คือแบบเรียกว่าอวยขั้นสุดแล้วก็ว่าได้แต่ผมก็เชื่อว่ามีบางคนอาจจะไม่ชอบ ยังเชื่ออยู่ว่าต้องมีอยู่นะใครที่ไม่ชอบก็มาคุยกันได้นะว่ารู้สึกยังไงนะผมชอบความเห็นต่างอยู่แล้วเลยมาคุยกันนะครับผม ส่วนเรื่องบทบาท ถ้าไม่ตายอะไรต่างๆตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่รู้นะเห็นแค่ดีไซน์เห็นแค่ภาพที่โผล่ออกมาก็เดี๋ยวต้องรอเป็นคลิปแบบคลิป live show จากโชว์เนี้ยเดี๋ยวก็คงมีหลุดมาแหละสมัยอากูซูพีมยังมีมาเลย นะแล้วเหมือนจะมาเร็วด้วยหรือที่มีตอนที่ดีไม่ดีตอนที่ดูคลิปนี้ลงเนี่ยอาจจะมีมาแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องมาติดตามต่อไปว่า ตัวนี้จะมามีบทบาทในเรื่องไหน ตอนแรกผมคาดหวังในมโนที่แบบตอนที่มีอากูลซูพีมหรือตอนที่แบบว่าไกอาจะอากูลซูพีมเนี่ยจะไปมีบทบาทในเรื่องอื่น ผมก็คาดหวังส่วนตัวไปถึงขั้นที่แบบเป็นไกอาแบบ25ปีหลังจบซีรีส์อ่ะเหมือนพวกเซนไตไรเดอร์ที่มี10ปีหลังจบซีรีส์20ปีอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากที่มันมีข่าวเรื่องว่า ทำไมไม่มี New Gen ไกอาเนี่ย โอเคเหตุผลตรงเนี้ยเป็นเหตุผลที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันฟังขึ้นที่สุดแล้ว นะถึงแม้ใจอาจจะรู้สึกแบบคือผมไม่ได้ต้องการ New Gen ไกอานะแค่ต้องการตัวแทนไกอาในยุคนี้เฉยๆเหมือนไดนาไม่ใช่ New Gen ไดนาก็ช่างแม่งไม่เกี่ยวกับว่าเป็น New Gen ไม่เป็น New Gen ที่เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม คือมันมีบทสัมภาษณ์ออกมาจากทางเพจอุลตร้าซีโร่ไฟเหมือนกันที่เอามาแปลนะฮะก็คือ ง่ายๆเลยมันคือเรื่องงบประมาณ ซีรีส์ไกอาเป็นซีรีส์ที่ลงทุนหนักมาก production หลายๆอย่าง เนื้อเรื่องหน่วยเห็นได้ชัดจากหน่วยหน่วยนี่คือมีหน่วยงานสาขาแยกย่อยเยอะมาก นะฮะ นะหน่วยใต้ทะเลหน่วยภาคพื้นดินหน่วยคือถ้าเป็นซีรีส์อื่นมันจะเป็นลำเดียวทำทุกอย่างอันนี้มันจะแยกย่อยหน่วยเยอะแล้วก็ production หลายๆอย่างที่มันดูจัดเต็มกว่าปกติฉะนั้นก็ไม่แปลกที่หลังจบไกอาปั๊บยังไม่มีซีรีส์ใหม่ กว่าจะมาคอสมอสก็นู่นไปปี 2000 2001 นะข้ามไปสักพักหนึ่งเพราะไกอามันปี 1998 แม้จะเว้นระยะไม่นานแต่มันก็เห็นได้ชัดว่าโอเค มันโดนตัดงบนะว่างบประมาณมันเยอะแล้วแบบมันสร้างต่อไม่ได้ทันทีนี่คือปัญหา และนี่แหละคือเหตุผลที่เขาไม่สร้าง New Gen ไกอาเพราะถ้าเกิดเขาสร้าง New Gen ไกอาหรือตัวแทนไกอาซีรีส์ที่มันคล้ายๆไกอาเนี่ยมันก็ต้องลงทุนเยอะระดับนี้งบมันจะบานปลายแล้วมันจะไปต่อไม่ได้มันจะถึงทางตันเหมือนเดิม เขาก็เลยมาเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ที่ชื่อว่าเบลซ่าแทน นะแต่ก็ยังเป็นการเดิมพันที่ไม่ได้ลงทุนแบบจัดเต็มสูงๆมากอะไรนะ จากที่ดูมา 3-4 ตอนก็เดี๋ยวค่อยคุยกันในคลิปหน้านั่นแหละ บทบาทของเขาเนี่ยณเวลานี้ก็คือถ้าให้มโนก็อาจจะไปอยู่ใน Blazar The Movie หรือ Galaxy Fight ภาค 4 ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่าใครเพื่อนเลยไอ้ Galaxy Fight ภาค 4 เนี่ยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าให้ไปปรากฏตัวใน Galaxy Fight ภาค 4 มันไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีอ่ะ มันจะเป็นแค่การแบบสองคนมายืนรวมร่างกันตรงนั้นอ่ะ มันจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเท่ากับมีนักแสดงมาแปลงร่างหรือเป็นเหตุการณ์ใน movie ใหญ่ มันจะมีความ Impact กว่ามีนักแสดงมีอะไรกว่าถ้าเป็น Galaxy Fight มันจะมีแต่อุลตร้าแมนไง นะแต่มันก็จะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเอาตัวเนี้ยหรือร่างนี้ไปโผล่ใน Blazar The Movie มันจะแย่งซีน Blazar ไปหรือเปล่า หรือ Blazar ก็ต้องมีร่างใหม่อะไรของเขาอีกต้องดึงดันตัวเขาเองที่เขาเป็นพระเอกอีก อะไรอย่างนี้ก็คือ ไกอาตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสมทบไปแทน อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดวางบทบาทดีๆมันก็ได้ไหมอ่ะ ฮะก็ต้องมาเราดูต่อไปว่าร่างนี้จะไปมีบทบาทในภาคไหนนะเป็น Blazar The Movie หรือว่าเป็น Blazar ภาค มันตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นภาคที่ฉายลงอ่ะ นะฮะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น movie ใหญ่ไหม เพราะไหนๆเขาเดิมพันสูงก็อาจจะเป็น movie ไปเลยหรืออาจจะเป็นแค่ตอนจบฉายโรงเหมือนเดิม นะหรือ Galaxy Fight 4 นะครับผมก็ถ้าเอาง่ายๆ deadline สุดท้ายเลยก็ Galaxy Fight 4นั่นแหละจบก็รอดูความแอคชั่นมันๆได้Galaxy Fight ก็ถ้าเกิดไปโผล่ภาคนั้นก็ได้แอคชั่นอ่ะอย่างน้อยสนุกแน่นอนทุกท่าท่วงท่านี่คือมีมาหมด นะฮะ หรือใช่ดีกว่านั้นโผล่ครั้งแรกใน เบสซ่าภาคฉายโรงแล้วก็ไปโผล่อีกทีใน Galaxy Fight จบ Galaxy Fight ก็ดันตัวอื่นไปให้ตัวอื่นเขามีร่างใหม่มากเพราะรู้สึกไกอานี่คือจะแบบจะดูเป็นลูกรักใน TDG เหลือเกินนะแต่ก็แลกกันเพราะว่าไกอานี่คือใน TDG นี่คือไกอานี่ดู airtime เขาน้อยสุดนะ ทีก้าเดน่านี่คือเห็นเยอะแล้วนะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะว่าร่างนี้ตัวละครไกอาจะไปมีบทบาทที่ไหนอีกหรืออากูลด้วยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งจนจบนะครับถ้าเกิดผมตกหล่นยังไงไปก็ขออภัยด้วยนะใครคิดเห็นยังไงกับดีไซน์นี้นะหรือบทบาทของตัวนี้จะเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเราเหมือนเดิมนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งจนจบนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care กด subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ